มาแล้วชิดแล้ว ตายหนึ่ง
บางหาย
มึงก็รู้กูขวานผ่าซากที่พวกมึงได้ฟังนี่มันเป็นรามหายากแล้วกูล่านานี่คงกูมาเหมือนตามหาทาสมันไม่ใช่แค่โชคชะตาเพราะมันคือความสามารถและมันไม่มีสูตรสำเร็จมึงอย่าไปบอกใครที่กูพามึงขึ้นสวรรค์มึงควรจะขอบใจทั้งที่รู้ไม่ปกติและมันก็คงไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเสี่ยงก็ลองกันดูเวลากูเดินไปเคาะที่หน้าประตูแล้วมึงจะรู้ว่ากูเป็นใครกูบอกไปแล้วให้ได้เข้าใจ everybody ไอ้ที่ทุกคนอยากจะรักและในทุกๆที่ที่พวกกูไปกูทำเวทีแม่งลุกเป็นไฟกันแล้วทำไมมันจะไม่เหมือนในโทรทัศน์เพราะมึงรู้กันดีว่าพวกกูดุพุ่งเข้าไปเจาะม้ามพวกกูทำให้หัวมึงเด้งไม่ต่างจากดอกบานและเอาศพไปโยนทะเลไปทิ้งที่เกาะล้านจะให้กูปณีในแรปมันคงไม่เหมาะมั้งกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรด
สมองมึงแม่งดู error เอาเงินมาซ้อนเงินเหมือนกับเบอร์เกอร์สัญชาตญาณชายก็คือ murder แล้วกูเปลี่ยนสีสไปให้เป็น purple stack up ใน store ใจกูมันแข็งเหมือน stone นั่งเมากันอยู่ในบังกะโล this week พี่กูเอาสาวเข้ามาวันละคน ตายคนเดียวได้เพราะกูได้ทายาทมากับ KA โดยไม่ต้องใช้อากาฆ่าคนตายโดยที่กูใช้ดาบค่าที่เสียงมีไว้หาแดกไอสัตว์ไม่ใช่ไอ้ใช้วางมาก Where the fuck I the เฮีย man มึงเป็นควยและไอสัตว์อย่ามาเฮีย man เบาไว้ก็ได้มึงอย่าเฮียแรงสงสารพ่อแม่มึงกูเครียดแทน
กูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรด
มึงคงไม่รู้ว่าพวกกูทำอะไร ในยามที่พวกมึงนอนพวกมึงยังโง่เหมือนเดิมพวกมึงยังโง่เป็นควายมึงก็เลยไม่ทราบในก่อนแต่กูจะเล่าให้ฟังจะเล่าให้มึงเข้าใจ เป็น story เป็นภาพเป็นตอนลามกูคมเหมือนมีดของฆาตกร Jack the Ripper คราวนี้มึงทราบยัง boy มีหลักฐานเป็นภาพอันลอยเดี๋ยวกู record เก็บไว้ให้พวกมึงฟัง ฆาตกรรมอยู่หน้าปากซอยกระชากวิญญาณมึงออกจากร่างปลอมๆ 1 1 2 fuck you กูราษฎร fuck you murder king of ฆาตกร fuck you who โรยพิซซ่าสตอ king of murder กูเห็นแต่ฆาตกร
ทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรด please
13
ช้าช้าช้า
ดูใครกำลังกินหมาอยู่ โอชิไปกินแก้ว
กูเกิดไหนวะ ถือตู้รอแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกใครวะ
เฮ้ยผมคิดจะหมดแล้วดีเฮดจะหมด
โอ้เล่นคนเดียวจะหมดแล้วนะบ้านสองชั้น
โอ้แล้วมึงไม่เอาตัวแคนมาเหรอ
เออ ตายอีก
เยอะไหม
ตายอีก
โอ้ลงตัวเปล่าอ่ะแต่ได้ของเต็มเลย
ดีเฮดเขาไหวปะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลย
อยู่ตัวไหนบ้างเฮ้ยตัวนึง โอ้มันอยู่โซนไหนบ้าง ต้นไม้ตัวนึงเออ
โอ้โห
Tell them about we real like that. Sorry head about we make you feel like that. Thank you everybody make me feel like that. Rapper of the year we keep it real like that. Oh, tell them about we real like that. Sorry head about we make you feel like that. Thank you everybody make me feel like that. Rapper of the year we keep it real like that. Oh, เด็กๆเขาถาม can I be real like that? How you feel with my rap? Can I make it like that? All the head I got smack on number one some right side แค่แบกฮิปฮอปเอาไว้บนหลังให้ let it bleed on my back. Dealing with the devil get the fuck on my path ที่ปาดมึงไปสองรางวัลขอโทษทีว่า my bad ไม่โทรฟ้องพี่น้อง 'cause we don't do it like that เจ้ากูออกจากวงการ but I can do it right back.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 I'm about to cut shine in a minute.
Throw your middle finger up in the sky, fella, if you're alright, let me show you what's rhyme in the relics. Going outside, treat the head outright. We take it back and feeling fine like a phoenix. It's the best time, you know it ain't right. I'ma take a shot fire, cause you paid butt side. Now you know my story, so don't say sorry where your mom get honey. And please don't worry, fucking jerk ass Connie. They got love for me, a lot of her for me, sub for me.
Remember one thing that you know the truth. I'm a number one, you are number two. With all my respect, we know the rule. If you can die for me, I can die for you. Tell them what we real like that. Sorry, head about we make you feel like that. Thank you everybody, make me feel like that. Rapper of the year, we keep it real like that. Oh, tell them what we real like that. Sorry, head about we make you feel like that. Thank you everybody, make me feel like that. Rapper of the year, we keep it real like that. Oh ถึงทหารกบฏที่สุมหัวกันทุกนาย หน้าฉากเหมือนเทพแต่เจ้าเล่ห์เพทุบายปล่อยเพลงทีไรแต่พวกมึงดิ้นกันทุกไรไม่มีเพลงเต้นเพลงรักกูมีแต่เพลงลูกผู้ชาย คนยังอยู่เหนื่อยแต่ปรโลกไปสบาย เชื่อกันแต่ฉลกแล้วหยิบเอาโชคไปสะพายเสื้อใหญ่เดินโยกเอาผ้ามาโพกเป็นสไตล์นี่ขนาดไม่เมาพวกมึงยังโยกกันกระจายเลย
ให้คนมันแข็งทำยังไงก็ไม่เมา
เพราะว่าชีวิตกูมันขมไม่ใช่เบา
ที่คนเขาสนก็คือแสงไม่ใช่เงาหลบหลังเมียทำตะแลงแล้วแถลงไม่ใช่เรา
รู้ต้องในคันแต่ว่ามึงเสือกไม่เก่า ส่วนใครจะโดนคนต่อไปกูให้เดา เลือกกันไปเลยดำและขาวหรือว่าเทาอย่าบีบหมาให้จนตอกเพราะยังไงมันก็เอา Yo son, don't hate me, just said the game. Just like I told ya, Hall of the Fame, Man of the Year, back in the trend. Real fucking flow, now you know the name. You made it last, I make it grow. You did it fast, so I take it slow. You made it blast, but I got the show. Just the beginning, I got the go. Tell them what we real like that. Sorry, head about we make you feel like that. Thank you everybody, make me feel like that. Rapper of the year, we keep it real like that. Oh, tell them what we real like that. Sorry, head about we make you feel like that. Thank you everybody, make me feel like that. Rapper of the year, we keep it real like that. Oh.